ไม่บวมเลยอะทำไมไม่บวมเลย
ของพี่ก็ไม่บวม
ไม่บวมทั้งคู่เลย
อันนี้เป็นหลังทำตาทันทีนะคะ จะเป็นแบบนี้
เป็นไงบ้างคุณหมอ
อืม
ไม่บวมไม่เจ็บเลยคุณหมอใจดีมาก
ไม่เจ็บเรียกเจ็บน้อยแล้วกัน <laughs> เจ็บน้อยค่ะไม่บวม
อืม
ใช้เวลากี่นาที
ไม่เกินสามสิบนาทีก็เสร็จแล้วอะค่ะ
ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
เห็นยังเห็นหน้าเองเห็นตัวเอง
ผลลัพธ์นะคะชอบค่ะ
ไปดูไปดูหน้าตัวเองในกระจกอะดูหน้าตัวเองในกระจกอะ
นี่นี่นี่
คือปะ
คือเป็นคนตาเล็กอะค่ะ ตาไม่มีชั้น ไม่ค่อยเห็นชั้นชัด ก็เลยอยากทำตาค่ะ ให้มันดูหน้าหวานขึ้นดูหน้าไม่แก่
เป็นไงเดี๋ยววิจารณ์วิจารณ์ตาเพื่อนหน่อยเป็นไง
เออเห็นยัง
คอมเมนต์หน่อย
คอมเมนต์ว่าไงดี
สวย
อันนี้ไม่บวมเลยอะทำไมไม่บวมเลย
ของพี่ก็ไม่บวม
ไม่บวมทั้งคู่เลย หนังตาตกค่ะ รู้สึกเหมือนตามันดูแบบตบในอะค่ะ รู้สึกแบบเหมือนเหลือชั้นเดียว ชอบแบบสองชั้นเห็นชัดอะค่ะ
เป็นไงบ้างเหมือนมิวยัง
อืม ตอนแรกอยากจะได้ชัตเตอร์แบบใครนะครับ
มิวค่ะ
มิว
แล้วคนนี้
มิ้นท์ค่ะ
ใครนะ
มิ้นท์
โอ้มิวมิ้นวันนี้แพ็คคู่
ไม่เจ็บเรียกเจ็บน้อยแล้วกัน <laughs> เจ็บน้อยค่ะไม่บวม
อืมอันนี้คือชุด
แล้วก็เร็วด้วย เร็วด้วยอ่ะเออ
เร็วค่ะ
อืม
ใช้เวลากี่นาที
ไม่เกินสามสิบนาทีก็เสร็จแล้วอะค่ะ แบบทำแบบแป๊บเดียว แต่นั่งประคบตาให้มันรู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้ว
ทำแป๊บเดียวมาก
ไม่บวมเลย
อันนี้จะเป็นชุดทำแผลนะ ก็จะมีแอลกอฮอล์ให้นะคะ เขาจะตัดฆ่าเชื้อให้แล้วก็ยาฆ่าเชื้อ ล้างแผลด้วยแอลกอฮอล์ก่อนเนาะ เสร็จแล้วตามด้วยยาฆ่าเชื้อเนาะใช่ค่ะ